สวัสดีพูดดิสวัสดี
สวัสดี
เฮ้ยมึงชัดไปเอามา สวัสดี
สวัสดี
เออมาจากแอฟริกาเรากับเขายืนอยู่นี่แหละไม่ต้องไป แห้งครับ
เฮ้ยผู้สาวมาผู้สาวผู้สาว
ผู้สาวมา โอ้โหสาวเพียบเขาแถวนี้
แอฟริกาใต้
เออแอฟริกาใต้ไม่มีสาวดิแอฟริแอฟริกาใต้ไม่มีสาวนะ
อะไรนะ
น้ำลายน้ำลาย
ตำรวจไอ้ เอ้ยวิดีโอหลังเลย ตะลิวร่วง ขอโทษที ไม่ต้องใส่มากครับใส่น้ำปลาเพราะที่แอฟริกาเขามันเป็นแบบไงวะ
ผมกินน้ำปลา
ใช่ครับ
ดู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 
โอเคครับผม ไม่ยากครับกับข้าววันนี้ เอ๊ะเชฟกระทะเบี้ยวครับมาทำนอกพื้นที่ นี่พี่ มะเขือพวงพริก กระเทียมแล้วแต่เราใส่ไปครับ ดาดา ดาดาพูดเฟกเอง เยี่ยมบนนี่ เอ๊ะนี่มาจากมาทำกับข้าวที่แอฟริกานี่ ไทยแลนด์สวัสดี สวัสดีสวัสดี สวัสดีพูดดิสวัสดี
สวัสดี
เฮ้ยมึงชัดไปเอามา สวัสดี
สวัสดี
เออมาจากแอฟริกาเรากับเขายืนอยู่นี่แหละไม่ต้องไป เออเดี๋ยวรอเสร็จก่อน ยากแค่ไหนนะทำกับข้าวใช่ไหม แป๊บนึงอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
น้ำปลา
เออเฮ้ย
เอาเอาภาษาเราดิ
เอามาทำอาริกี น้ำปลาอาริ อาริ พูดดิอาริ อาริ อาริ
เอาภาษาบ้านหนู
พูดดิ ฟุยเออนั่นแหละ ต้องแบบนี้เลย เออไหนเยอะเนี่ยเอาไปเสียไปมาไปจังแล้วก็ ยูวันสมานี่ นี่ยอ
อันนี้ไม่ใช่อะไร
นี่ยอ
อ่ะหยิบใจสิ
เออยี่ไปจ้าครับเบย ยี่ไปจ้าเบยเอาไปไป เบย ไปไป เบย ไม่แล้วไม่แล้วเร็วเออ เออ ไอ้มันแค่ไปเจ้า โอ้โหอะไรเนี่ย
เอฟซี
เออ
เอฟซีชอบ
ครับโอ้โหไง เพื่อนบ้านเอามาให้แผลบแผลบแผลบอยู่ริมคลองเลยซัดซะ
ให้เจ้าของประเทศชิมมาดิเจ้าของประเทศชิมหน่อย
กูด มายืดเสือยืดเสือยืดเสืออาจารย์มาพี่ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ มาเออ
ชิมชิม
ชิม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 
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เออ
ไม่พูด
Very good.
เยี่ยม
เยี่ยมไหมโอเคบาย เรียบร้อยครับ มือนี่สวัสดีครับ